รัฐบาลบอกแล้วว่าจะเดินหน้าโครงการจำนำข้าวและเป็นประโยชน์กับเกษตรกร ไม่มีถอย จะเกิดอะไรขึ้นกับอุตสาหกรรมข้าวไทยฮะโดยเฉพาะการส่งออก
การส่งออกเห็นชัดเจนว่าลดลงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะอันนี้ไม่ไม่ไม่ปฏิเสธ
ตัวเลขบอกเลย
ใช่ตัวเลขมันเห็นชัดเจน
ครับ
ผมคิดว่าที่มันจะหนักกว่าการส่งออกก็คือทำลายอนาคตข้าวไทยทั้งหมด
ครับ
นะฮะแล้วก็ สร้างปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันผมจะเรียกโครงการนี้ว่าเป็นโครงการที่
ครับ
ก่อให้เกิดการทุจริตทางนโยบาย
ครับ
ภาษาอังกฤษ ใช้อีกคำหนึ่งก็คือการคอร์รัปชันทั้งระบบ
ครับ
หรือทุจริตทางนโยบาย
ครับ
นะฮะ
ครับ
ขออนุญาตอธิบายเรื่องเรื่องทำลายทำลายระบบการ
ทำลายคุณภาพข้าวไทยครับ ระบบ
ระบบอุตสาหกรรมข้าวไทย
ครับ
ทำลายระบบอุตสาหกรรมข้าวไทยที่ที่เห็นชัดเจนที่สุดหนึ่งก็คือส่งออกลดลง
ครับ
นะฮะสองคุณภาพข้าวลดลง
ครับ
นะฮะ คุณภาพข้าวลดลงได้ยังไงเวลานี้รัฐบาลซื้อข้าวจากชาวนา
ทุกเมล็ด
ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน โดยดูแต่ความชื้นกับดูสิ่งเจือปนไม่ได้ดูคุณภาพข้าว
ครับ
แล้วชาวนาก็จะหันไปปลูกข้าวคุณภาพต่ำ
อายุสั้น
อายุสั้นลง
ครับ
นะฮะมีคนบอกว่าว่ารัฐบาลเนี่ยกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะไม่ซื้อข้าวมีนโยบายไม่ซื้อข้าวเม็ดสั้น
ครับ
แล้วก็จะพยายาม ปัญหาก็คือว่ามันจะไม่สามารถตรวจได้ง่ายๆเพราะว่าไอ้เครื่องตรวจ ดี เอ็น เอ เม็ดสั้นเนี่ยนะฮะข้าวอายุสั้นเนี่ยมันมีสองเครื่องเองในประเทศไทย
มีไหมอาจารย์ อยู่ที่ไหนบ้างอาจารย์
มีสองเครื่องเอ่อรู้สึกจะอยู่ที่สปทชเครื่องหนึ่งแล้วอยู่ที่ไหนอีกเครื่องหนึ่งผมจำไม่ได้มีสองเครื่องกระทรวงเกษตรใช่ไหมมันไม่มีทางหรอกนะฮะ
ก็ตรวจไม่ได้ ครับ
ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ชาวนาก็จะมาขายข้าวคือชาวนาอยากจะคือรัฐบาลจำนำทุกเม็ด
ครับ
เพราะฉะนั้นชาวนาก็จะปลูกข้าวให้มากที่สุดเพราะรู้ว่ารัฐบาลจำนำทุกเม็ด
ครับ
ก็จะได้เงินมากที่สุดก็โทษชาวนาไม่ได้เพราะว่าจำนำทุกเม็ดในราคาสูงเนี่ยเขาก็จะปลูกข้าวอายุสั้นด้วยเหตุนี้เพราะฉะนั้นข้าวคุณภาพก็จะต่ำลงประเทศไทยที่มีข้าวที่คุณภาพดีที่สุดในโลกต่อไปเราก็จะปลูกข้าวเข้าไปเก็บไว้ในคลังแล้วไม่ส่งออกแล้วเป็นข้าวคุณภาพต่ำนะฮะอันนี้เห็นชัดเจนที่สุดข้าวหอมมะลิเวลานี้ก็เห็นชัดเจนข้าวหอมมะลิเนี่ยมันมีราคาตอนต้นฤดู
ครับ ครับ ใช่ครับ
เก็บมาใหม่ๆเนี่ยมันหอมแล้วเขาจะต้องเอาข้าวเปลือกเนี่ยนะฮะไปเก็บในโกดังในห้องเย็น
ครับ
ระบบห้องเย็นที่ที่ที่รักษาความเย็นรักษาความชื้นรักษาอุณหภูมิทุกอย่างนะฮะจึงจะมีราคาแล้วเราขายข้าวหอมมะลิเนี่ยให้กับ ฮ่องกงได้ตอนต้นฤดูเนี่ยราคาสูงมากแต่เวลานี้เนี่ยเรามาสี เป็นข้าวสารแล้วเก็บไว้ในโกดังธรรมดาความหอมก็หายไป
ครับ อืม วิธีการก็เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
ข้าวก็แข็งขึ้น
ครับ
สีก็เปลี่ยนไอจากราคาข้าวหอมหมื่นหมื่นพันกว่าเหรียญ
ครับ
ต่อตันมันจะลดลงเพราะฉะนั้นเราทำลายตลาดข้าวหอมของเราเวลานี้เนี่ยเวียดนามกำลังขึ้นมาแล้ว
อืม ครับ
แล้วทำลายตลาดข้าวอีกข้าวหนึ่งคือทำลายตลาดข้าวนึ่ง
ครับ
ข้าวนึ่งเนี่ยเป็นข้าวธรรมดาซึ่งเราเอาข้าวเปลือกไปนึ่งแล้วส่งออกขายให้อาหรับกับขายให้แอฟริกาในราคาสูงกว่าราคาข้าวขาวข้าวขาวธรรมดา
ครับ ครับ ครับ
นะฮะตันหนึ่งสามสิบสี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญแล้วแต่นะฮะแต่เวลานี้เราสั่งซื้อเราสั่งสีหมดเลยเจ็ดวันพอข้าวเปลือกเข้ามาเจ็ดวันเราสีหมดพอสีหมดลงสีข้าวนึ่ง
อ่าฮะ ครับ ครับ
ไม่สามารถซื้อข้าวเปลือกได้เพราะไม่มีข้าวเปลือกให้ซื้อ
ครับ
เราก็สูญเสียตลาดข้าวนึ่งขณะนี้ทั้งอินเดียทั้งเวียดนามก็กำลังขึ้นมาในเรื่องตลาดข้าวนึ่งตกลงเราฆ่าตัวเราเองหมด
ครับ มูลค่าข้าวนึ่งเยอะไหมอาจารย์
นะ มูลค่าข้าวนึ่งก็เยอะขณะนี้เนี่ยเราส่งออกข้าวเนี่ยนะฮะถ้าเราคิดปริมาณนะฮะ
ครับ ครับ
ครึ่งหนึ่งเป็นข้าวขาวธรรมดา
อ่าฮะ
อีกหนึ่งในสามเอ่ออีกอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นข้าวหอมแล้วยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นข้าวนึ่ง
มันก็เยอะเหมือนกันฮะ
เยอะก็ครึ่งครึ่งหนึ่งในแง่ปริมาณแต่ในแง่มูลค่ามากกว่าครึ่งฮะเพราะราคามันสูงกว่าราคาข้าวขาวธรรมดานั่นอันที่หนึ่งนั่นนั่นคือการทำลายคุณภาพข้าว
ครับ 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 ทำลายข้าวทั่วไปทำลายข้าวหอม
ทำลายข้าวหอมทำลายข้าวนึ่ง
ทำลายข้าวนึ่งยังทำลายอะไรอีกอาจารย์
ทำลายอะไรอีก
ครับ
เรา เอาเราชาวนาก็จะปลูกข้าวมากขึ้น
ครับ
นะฮะ การปลูกข้าวมากขึ้นก็จะต้องไปแย่งที่ดินเอาที่ดินอื่นๆเนี่ยมาปลูกข้าว
พืชเกษตรอื่น
พืชเกษตรอื่นๆก็จะลดแล้วเราก็ต้องเอาน้ำมาปลูกมากขึ้น
น้ำอีก
อัน การทำลายแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้ผลผลิตของประเทศเพิ่มขึ้นเลยนะเพราะเราซื้อข้าวเข้ามาเก็บไว้ในโกดัง
ครับ ครับ
แล้วประเทศเนี่ยปลูกอาหารอื่นๆลดลงสูญเสียแล้ว
ครับ
นะฮะโรงสีก็สูญเสียอีกเพราะว่าโรงสีเนี่ยอยากจะแย่งกันจำนำเยอะๆยิ่งจำนำมากก็ได้กำไรมากใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จำนำได้ห้าสิบเท่าของกำลังการผลิตโรงสีก็จะขยายกำลังการผลิต
ครับ ครับ
เราเวลานี้เรามีกำลังการผลิตของโรงสีเก้าสิบล้านตัน ที่เราปลูกข้าวเปลือกเพียงสามสิบห้าล้านตัน
ครับ
แล้วต่อไปมันจะเพิ่มขึ้นอีกถ้าถ้าถ้ามีการจำนำแบบนี้เพราะนั้นเราลงทุนต้องไปกู้เงินมาสร้างโรงสีมากขึ้นไอ้กำลังการผลิตพวกนี้มีประโยชน์ไหมสำหรับประเทศไม่มีประโยชน์และเวลานี้กำลังสร้างโกดังเพิ่มด้วยเพราะเราโกดังไม่พอ
ครับ ไม่มีครับ ครับ อืมครับ
อันนี้คือปัญหาทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้น
ครับ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง
ครับ
เวลานี้วงการค้าข้าวเอกชนค้าขายไม่ได้แล้วในประเทศ ผู้ส่งออกที่เก่งๆของประเทศไทย ก็จะไปมีทางออกก็คือไปค้าขายที่ประเทศอื่นเรากำลังผลักดันให้คนเก่งๆของเราไปช่วยส่งเสริมความสามารถของประเทศคู่แข่งนะฮะโยงไม่มีธุรกิจก็ต้องไปค้าขายต่างประเทศ
ทำอย่างอื่น ไปทำต่างประเทศ
นะฮะไปทำต่างประเทศ
ครับ
แล้วผู้ค้าในประเทศไทยเหลือใครฮะโรงสี ที่มีเส้นมีสาย
โรงสีแปลงเป็นผู้ส่งออกเลย
โรงสีอาจจะแปลงเป็นผู้ส่งออกแต่ทั้งหมดเป็นการค้าแบบเส้นสาย
ครับ
คือต้องมีเส้นสายกับทางการเมือง
ก็ไม่ได้เพิ่ม
นะ
ผลิตผลผลิตอะไรเลย
จะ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 ข้ามเขตต้องขออนุญาตนักการเมือง
ครับ
จะขายข้าวต้องขออนุญาตนักการเมืองตกลงเป็นการค้าขายโดยการวิ่งเต้น
ครับ
นะฮะสมัยก่อนอาศัยฝีมือเดี๋ยวนี้อาศัยฝีตีนในการวิ่งเต้น
ครับ
นะระบบมันก็บิดเบือนมันทำลายระบบการค้าที่เป็นระบบที่มีการแข่งขัน
ผู้เชี่ยวชาญด้านส่งออกเราหายไปแน่
มีความสามารถ เกลี้ยงแน่นอน
ครับ
อันนี้หายหมดแน่นอนนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นอีกประการหนึ่งก็คือว่าทุจริตทั้งระบบ
ครับ ครับ อาจารย์นิดนึงไอ้ที่เขาบอกข้าวจากต่างประเทศเข้ามามีโอกาสสูงไหมฮะ
ข้าวในต่างประเทศมีแน่นอนมีโอกาสเพราะว่าราคาข้าวในประเทศเพื่อนบ้านมันถูกมาก
สวมสิทธิ์ ครับ ครับ
นะฮะข้าวสาข้าวเปลือกเนี่ยมันมันเจ็ดแปดหกบาทเจ็ดบาทสิบบาทที่เขมร
ครับครับ
ถูกมาก นะฮะแล้วราคาในประเทศเนี่ยมันสูงมากเขาก็ไปแอบเอาข้าวเปลือกเนี่ยมีโรงสีในประเทศบางแห่งเนี่ย
ครับ
นะไปแอบเอาข้าวเปลือกจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาสวมสิทธิ์แล้วก็ไปซื้อใบทะเบียนจากเกษตรกร
ครับ
ที่ที่ไม่ได้ปลูกข้าวแต่มีที่ดินแล้วไปจดทะเบียนว่าปลูกข้าว
ครับ ครับ
ไปซื้อใบทะเบียนพวกนี้เนี่ยมาแล้วก็มาสวมสิทธิ์อันนี้ก็เท่ากับว่าเราเอาเงินภาษีของคนไทยเนี่ยไปแจกให้ชาวนาเวียดชาวนาเขมรชาวนาพม่า
ครับ ครับ ซึ่งเกิดขึ้นแล้วตอนนี้
เกิดแล้วเวลานี้เนี่ยเรากำลังเอาเรากำลังทำนโยบายสนับสนุนการส่งออกและการปลูกข้าวในประเทศเพื่อนประเทศคู่แข่ง
ครับและได้เสียงได้เสียงทางการเมืองว่า
โดยใช้เงิน แล้วแล้ว ผมถึงบอกว่าเป็นนโยบายทางการเมืองไม่ใช่เป็นนโยบายทางเศรษฐกิจ
ทำลายคุณภาพข้าวทั่วไปทำลายข้าวหอมทำลายข้าวนึ่ง
ทำลายอาชีพ
แย่ง ทำลายอาชีพแย่งพื้นที่เกษตรคนกลุ่มอื่น
อย่างพื้นที่เกษตร ใช่
เรื่องน้ำนะครับเรื่องสวมสิทธิ์
ใช่ แล้วก็มาลงทุนอะไรที่มันไม่จำเป็นมันสูญเสียเงินในการลงทุนสร้างโรงสีสร้างโกดัง
ทำลายผู้ส่ง ทำ
นะฮะมโหฬารเลย
ทำลายผู้ส่งออกที่มีคุณภาพ
ทำลายผู้ส่งออกที่มีคุณภาพกลายเป็นระบบการค้าที่อาศัยเส้นสายทางการเมือง
ครับ
ไม่ใช่อาศัยไม่ใช่การค้าที่สร้างความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ที่มีความสามารถ
นอกจากทำลายแล้วอาจารย์บอกตลอดว่าจะมีกระบวนการอุตสาหกรรมการโกงอย่างเป็นระบบ
ใช่ครับ
หมายถึงอะไรอาจารย์
การโกงเราการเป็นระบบเนี่ยต้องเข้าใจว่าคือรัฐบาลบอกอยู่ตลอดเวลาว่าสร้างระบบในการที่จะป้องกันการทุจริตมีการตรวจสอบมีอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งปปช.ก็พยายามไปจับตรวจทุจริต
ครับ ครับ
นะฮะมันจับได้เป็นรายๆมันไม่สามารถแก้ปัญหาได้นี้ได้เพราะกระบวนการไอ้นโยบายเนี่ยเวลามันออกแบบมา
ครับ ครับ ครับ
มันสนับสนุนให้มีโอกาสที่จะทุจริตได้ทุกขั้นตอนอย่างเป็นระบบและโจ่งแจ้ง
ครับ ครับโปร่งใสนะโกงอย่างโปร่งใส
เริ่ม โปร่งใสโจ่งแจ้งนะฮะ เอาทุจริตเช่นเกษตรกรจดทะเบียนเกินนะฮะจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ ตัวเองไม่ได้ปลูกข้าวหรอกที่ดินมีปลูกมันปลูกอ้อย
ครับ ครับ
ปลูกข้าวญี่ปุ่น
ครับ
นะฮะแล้วก็มาจดทะเบียนนะฮะเกิน
ครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่เคยไปตรวจ
อืม
นะฮะเสร็จแล้วเอาทะเบียนนี้ไปขายให้กับโรงสี
ครับ
นะฮะทีนี้เกษตรกรละคนหนึ่งทำ อีกอีกคนหนึ่งชาวบ้านที่หมู่อยู่ในหมู่บ้านด้วยกันไม่ได้ทำ
ครับ
แล้วเห็นคนที่ทำแล้วไม่ถูกจับ
ครับ
เพราะไม่มีใครเดือดร้อน
ครับครับ
ถูกไหมคนเดือดร้อนคือผู้เสียภาษีปีต่อไปเกิดอะไรขึ้นเกษตรกรที่สุจริต
ครับ
ก็เริ่มบอกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่โกงเนี่ยเราโง่
ครับ
เราก็โกงบ้าง
ครับทุกคนก็แข่งกันโกง
ตกลงระบบ ระบบมันก็แข่งกันโกง
ครับ
โรงสีก็เช่นเดียวกันทำการค้ากับรัฐบาลตามปกติก็ได้กำไรน้อยแต่โรงสีที่แอบไปเอาข้าวจากประเทศมาสวมสิทธิ์
ครับ
ส่งข้าวเข้าโกดังต่ำกว่าปริมาณโกงน้ำหนักแล้วร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ร่วมมือกับ
ครับ
surveyor
ครับ
จ่ายเงินให้ surveyor บางส่วนแล้วโกงน้ำหนักข้าว
ครับ
ไอ้โรงสีพวกนี้ก็รวยโรงสีอื่นๆที่ซื่อสัตย์สุจริต
ก็จนไป
ก็จนไปก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะคนอื่นเขาถูกจำแล้วรวยแล้วแล้วแล้ววิ่งเต้นทางการเมืองได้ไม่ถูกจับคนอื่นก็ทำ
ทำแบบนี้รวย
นะแล้วถามว่าเวลาส่งข้าวเข้าโกดังแล้วข้าวต่ำกว่าน้ำหนักเนี่ยแล้วคุณจะไปลื้อโกดังทั้งโกดังออกมาแล้วมาชั่งใหม่เนี่ยคุณทำได้ไหม
ครับ
ทำไม่ได้ระบบมันออกแบบมาที่ทำให้ไม่สามารถจับการทุจริตทั้งระบบได้ไม่มีทางตรวจสอบได้
แต่คุณเฉลิมตอนนี้ตรวจสอบยี่สิบห้ารายทำอยู่
ก็ได้แค่ยี่สิบห้ารายแต่ผมบอกว่าคุณกล้าลื้อโกดังออกมาแล้วมาชั่งน้ำหนักทั้งโกดังคุณทำได้ไหม
ครับ
ก็ลำบากมากในที่สุดก็ไปแค่แทงข้าว
ครับ
คือระบบมันเป็นระบบที่มันยากต่อการตรวจสอบ
ครับ
นะฮะเอาอย่างเมื่อกี้นี้เราก็เห็นแล้วข้าวเม็ดสั้นข้าวอายุสั้นตรวจสอบได้ไหม
ครับ
เครื่องเครื่องตรวจสอบ ดี เอ็น เอก็มีสองเครื่องระบบมันออกแบบมาเอื้ออำนวยต่อการทุจริต
หมดสิทธิ์ เพิ่มเครื่องนะอาจารย์เพิ่มเครื่องตรวจเพิ่ม surveyor เพิ่มเจ้าหน้าที่
ไม่มีประโยชน์อะไรค่าเครื่องตรวจมันเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเพิ่มคนเท่าไหร่
ครับ
ถามว่าเราทำไมถึงต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายมากขึ้นอีกขณะนี้นะฮะที่ผมคำนวณนะแค่เราไม่เพิ่มอะไรนะ
ครับ
เราถลุงเงินจำนวนมโหฬารเราใช้เงินสามแสนล้านบาทในการซื้อข้าวเวลานี้มีข้าวสารอยู่ในยุ้งรัฐบาลสิบสองล้านตัน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะเป็นข้าวเปลือกเนี่ยสิบหก สิบเจ็ดล้านตันนะฮะใช้เงินสามแสนล้านบาทถ้ารัฐบาลขายข้าวได้เท่ากับราคาที่รัฐบาลประมูลเมื่อล่าสุดในเดือนกันยา
ครับ ครับ
สิบหกบาทกว่านะฮะรัฐบาลจะขาดทุนประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน
แน่นอนเลย
ถ้าราคาต่ำกว่านี้รัฐบาลก็จะขาดทุน หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเอาตีซะว่ารัฐบาลขาดทุนขั้นต่ำ
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านเนี่ยเป็นเงินที่จ่ายให้กับเกษตรกรส่วนต่างราคาระหว่างราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน กับราคาตลาด
ครับ
สักประมาณ สามสี่ พันบาทเนี่ยนะเกษตรกรได้รับเงินส่วนต่างตรงนี้ได้อานิสงส์จริงๆเนี่ย
ครับ
ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้าน
หายไปไหน
เจ็ดหมื่น กว่าล้านลบ หนึ่งแสนสองหมื่น อีกเท่าไหร่ฮะอีก ห้าหมื่น ล้าน
ครับ
อีกประมาณ สี่หมื่น กว่าล้าน
ครับ
หายไปไหน สี่หมื่น กว่าล้านเป็นเงินที่ต้องไปจ่ายให้โรงสีไปจ่ายให้เจ้าของโกดังไปจ่ายให้ surveyor
ครับ
เป็นการขาดทุนจากการขายข้าวเป็นข้าวคุณภาพต่ำลงเอ่อเป็นค่าดอกเบี้ยเราถลุงเงินไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วถ้าจะต้องมาสร้างระบบตรวจสอบทั้งระบบเนี่ยเราต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ครับ
ครับ
ผมมันสร้างความเสียหาย
เพราะดอกเบี้ยก็ปาไปปีละ ห้าพัน กว่าล้านแล้ว
ห้าพัน กว่าล้านทำไมเราไม่ทำไมเราไม่เราไม่เอาเงิน
ครับ
เจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ยแทนที่จะช่วยเหลือเกษตรกรเพียงหนึ่งล้านรายจากสี่ล้านราย
ครับ
หารเท่ากันเลยฮะแจกให้เกษตรกรทั่วประเทศสี่ล้านรายแล้วประหยัดเงินอีก ห้าหมื่น ล้าน
ครับ
เอาเงิน ห้าหมื่น ล้านไปทำอย่างอื่น
ครับ
นะฮะเอาไปสร้างถนนเอาไปสร้างโรงเรียนเอาไปสร้างโรงพยาบาลทำได้
ครับ ครับ
แล้วเกษตรกรได้เงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเงินไม่ไปรั่วไหลไปตกอยู่กับโรงสีที่มีฐานะดี
ครับ ครับ
ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้
ครับ เดี๋ยวกลับมาขยายจากมุมมองของอาจารย์นะว่า ที ดี อาร์ ไอ แล้วก็ตัวดร.นิพนธ์เองมีข้อเสนอทางออกกับจำนำข้าวอย่างไรบ้างครับ